เศรษฐศาสตร์มธ.เสนอรัฐจ่ายเงิน 3,000 แทน 5,000 ให้ทุกคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กลุ่มคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำนวน 18 คน ได้ออกแถลงการณ์ หากไม่มีเสรีภาพจากความอดอยากและความทุกข์ทน ย่อมไม่มีสุขภาพที่ดีโดยมีเนื้อหาดังนี้ วิกฤตโรคระบาดโควิด-19 เปิดเผยให้เห็นผลของความเหลื่อมล้ำในเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจน ในขณะที่คนระดับบนสามารถกักตัวรักษาระยะทางสังคมได้อย่างไม่เป็นทุกข์ร้อนมากนัก แม้รายได้ที่ได้รับอาจจะลดลงบ้าง แต่คนชั้นล่างโดยเฉพาะแรงงานรายวันและคนหาเช้ากินค่ำ มักจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะต้องออกจากงาน หรือสูญเสียช่องทางหารายได้หลักที่เคยเป็นที่พึ่งพิงของชีวิต ผลการสำรวจคนจนเมืองในภาวะวิกฤตโควิด-19 โดยคณะวิจัยภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว.พบว่าสถานการณ์โควิด-19 ทำให้คนจนในเขตเมืองมีรายได้ลดลงโดยเฉลี่ย 70.84% โดยในจำนวนนี้ 60.24% มีรายได้ลดลงเกือบทั้งหมด และ 31.21% มีรายได้ลดลงราวครึ่งหนึ่ง ในสภาวะที่บีบคั้นเช่นนี้ คนจนที่ไม่มีเสรีภาพจากความอดอยากและความทุกข์ทนย่อมจะไม่สามารถกักตัวเพื่อรักษาสุขภาพได้แม้รัฐไทยจะได้ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ตาม พวกเราจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตามรายนามข้างล่างนี้เห็นว่าภาวะวิกฤตพิเศษเช่นนี้ย่อมเรียกร้องต้องการมาตรการตอบสนองอย่างพิเศษ ทั้งเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ทนระยะสั้น และเพื่อรากฐานสำหรับสังคมที่เป็นธรรมมากขึ้นในระยะต่อไป พวกเราขอนำเสนอหลักการและมาตรการแก้ไขดังต่อไปนี้แก่สังคมไทย 1. ต้องไม่มีใครอดอยากและปราศจากปัจจัย 4 ของชีวิต 1.1 เป็นที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า มีทั้งที่ผู้ที่เดือดร้อนที่เข้าไม่ถึงและผู้ที่ไม่เดือดร้อน แต่เข้าถึงมาตรการแจกเงิน 5,000 บาทของรัฐบาล ซึ่งชี้ว่าทั้งเกณฑ์และข้อมูลประกอบการคัดกรองของรัฐบาลนั้นยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่มาก ทั้งนี้ยังไม่นับความล่าช้าที่เกิดขึ้นในการได้รับเงินของผู้ที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมด และต้นทุนของรัฐในการคัดกรอง พวกเราเห็นควรยกเลิกมาตรการ 5,000 บาทนี้ โดยหันมาใช้วิธีการที่ทั่วถึงเป็นธรรม และรวดเร็วกว่าคือ การแจกเงินช่วยเหลือประมาณ 3,000 บาท ต่อคนต่อเดือน ซึ่งมีค่ามากกว่าเส้นความยากจนของสังคมเราในปัจจุบันเล็กน้อย ในเวลา 3 เดือนเป็นขั้นแรกให้กับประชากรทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ยกเว้นบุคลากรของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งมีกลไกดูแลอยู่แล้ว แม้ว่าจะต้องรีบปรับปรุงต่อไปก็ตาม โดยผู้ที่คิดว่าตนได้รับผลกระทบน้อย อาจสามารถเลือกสละสิทธิ์ได้ ทั้งหมดนี้เพื่อให้มาตรการครอบคลุม คนทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร แรงงานนอกระบบ ตลอดจนถึงนักเรียนนักศึกษาซึ่งจะแก้ปัญหาการแจกเงินของรัฐบาลที่ไม่สามารถคัดกรองผู้ที่เดือดร้อนได้ครบถ้วน โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณทั้งสิ้น 440,000 ล้านบาทสำหรับเวลา 3 เดือน 1.2 จัดให้มีการแจกจ่ายอาหารและปัจจัยเพื่อการดำรงชีพโดยตรงแก่กลุ่มคนเปราะบางทุกกลุ่ม ซึ่งบางส่วนอาจเข้าไม่ถึงมาตรการข้างต้นเช่น กลุ่มคนไร้สัญชาติ คนไร้บ้านเป็นต้น รวมทั้งแรงงานต่างด้าวที่ตกงานและคนตกค้างในไทย พวกเราคาดว่างบประมาณที่จำเป็นสำหรับการจัดถุงยังชีพให้แก่ประชาชนเปราะบาง 2 ล้านคนเป็นระยะเวลา 3 เดือนในขั้นแรกจะคิดเป็นจำนวน 7,800 ล้านบาท จากการคำนวณข้างต้นพบว่าต้นทุนการคลังจากมาตรการทั้งสองจะอยู่ภายใต้วงเงินของร่างพรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจ วงเงิน 1 ล้านล้านบาท ที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ 2 เจ้าของปัจจัยทุนและที่ดินต้องร่วมเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ในขณะที่ผลกระทบของวิกฤตต่อแรงงานและผู้ประกอบการเห็นได้ชัดเจนในรูปของการตกงาน และยอดขายลดลงมาก พวกเราเห็นว่าเจ้าของที่ดินและทุนต้องร่วมเข้ามาเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข เพื่อช่วยเหลือและเพื่อความสมานฉันท์ทางสังคมดังนี้ 2.1 พวกเราขอเรียกร้องต่อเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทให้ยุติการเก็บค่าเช่าทั้งต่อที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการขนาดเล็ก เราตระหนักดีว่าการบังคับใช้มาตรการนี้เป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติ เราจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลออกกฎหมายพิเศษ ห้ามการไล่รื้อทุกประเภทในตลอดช่วงเวลาของวิกฤตครั้งนี้รวมทั้งพิจารณาออกมาตรการสนับสนุนแก่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ลดหรือยุติการเก็บค่าเช่าเช่น การอนุญาตให้นำมาลดหย่อนภาษีได้ 2-3 เท่า 2.2 เราตระหนักดีว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาตรการช่วยเหลือแล้วหลายประการเช่นการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย แต่พวกเราเห็นว่ายังไม่พอเพียง จึงขอเรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดให้สถาบันการเงินยุติการคำนวณดอกเบี้ยในสินเชื่อคงค้างของบุคคลและนิติบุคคลขนาดเล็กในตลอดช่วงเวลาของวิกฤตครั้งนี้ให้คิดดอกเบี้ยได้เฉพาะต่อสินเชื่อใหม่เท่านั้นและในอัตราผ่อนปรนรวมทั้งระงับการฟ้องคดีล้มละลายต่อทั้งบุคคลและนิติบุคคลขนาดเล็กในตลอดช่วงเวลาแห่งวิกฤต พวกเราเห็นว่ามาตรการข้อ 1 คือ มาตรการพื้นฐานที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนมีความสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่รอดในช่วงวิกฤตไปได้อย่างเท่าเทียมและมีศักดิ์ศรี ขณะที่มาตรการในข้อ 2 จะเป็นมาตรการเสริมที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ในประเทศสามารถที่จะรักษากิจการของตนไว้ได้ เพื่อเป็นรากฐานที่เข้มแข็งเพียงพอที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาในภายหลัง พึ่งศาลปกครองขอรัฐช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาททุกกลุ่มอาชีพ ขอให้มีคำสั่งให้รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกคน โดยนายอนุรักษ์กล่าวว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทของรัฐบาล มีประชาชนเพียง 2 ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ 3 ของประชาชนทั้งประเทศเท่านั้นที่ได้รับเงินช่วยเหลือ ขณะเดียวกันผู้ที่เข้าเกณฑ์เมื่อลงทะเบียนแล้วกลับถูกระบบปฏิเสธ โดยระบุว่าเป็นเกษตรกรหรือนักศึกษา ทั้งที่มีการประกอบอาชีพค้าขายทำให้เกิดความเดือดร้อน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทางกลุ่มเห็นว่าผู้ที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 คือคนทั้งประเทศ รัฐบาลจึงควรจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับ คนทุกกลุ่มอาชีพเพราะถือเป็นผู้ที่เสียภาษีและมีสิทธินั้น ซึ่งก็มาเป็นผู้ร่วมฟ้องในวันนี้ด้วยเช่นกัน เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติอย่างที่รัฐบาลทำอยู่ โดยได้มีการขอให้ศาลกำหนดมาตรการคุ้มครองชั่วคราว ก่อนมีคำพิพากษาสั่งรัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบโดยเร็ว
นักศึกษาเฮ กระทรวงการคลังเตรียมช่วยรับเงิน 5,000 บาท จากที่รัฐบาลมีมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท นาน 3 เดือนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการได้รับ 5,000 บาทไปแล้วกว่า 3 ล้านคนและมีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการอีกหลายล้านคน ที่เป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบโดยตรง รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการการช่วยเหลือครั้งนี้ ล่าสุดนะครับ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า จะมีการปรับเงื่อนไขในการรับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา ที่ ต้องทำงานไปด้วยเพื่อหาเลี้ยงตัวเองนะครับ สามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้จากเดิมที่จะไม่มีสิทธิ์ นะครับกับนักเรียนนักศึกษา ทั้งนี้นะครับเนื่องจาก ได้รับการร้องเรียนและมีข้อเสนอแนะให้ว่านักศึกษาบางคนต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนะครับซึ่งเมื่อสถานที่ทำงานต้องปิดชั่วคราวหรือถูกเลิกจ้างจึงถือว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเช่นกัน ดังนั้นในสัปดาห์หน้าที่จะเริ่มเปิดให้อุทธรณ์หรือทบทวนสิทธิ์ในเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังจะมีกลไกในการทบทวนสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท ของนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ เชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก ซึ่งหลายๆคนรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ซึ่งตอนนี้กำลังหาทางแก้ไขให้ผู้ได้รับผลกระทบได้รับสิทธิ์ตามมาตรการทุกคนครับ